พี่น้องสุขุสุคน นี่มาหาเห็ดมึงดู
ปลาเห็ดไข่
เออได้ดอกหนึ่งดอกน้อยๆพี่สะใภ้เราได้ดอกบางอย่างได้ดอกหนึ่งพี่เอ้ย มึงดูเหลือตาเขาเพิ่งเกิดขึ้นมา
ปลาเห็ดไข่เลยเขามาเอา
เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมามันกำลังดันขึ้นมา อืม
ใส่ยังเมื่อคืนน่ะได้เด้อ
มาไม่สาว
อีหยัง
โอ้ยนี่ค่ะเด้ออ่ะ
เห็ดอีหยัง
นี่เด้
โอ้จักดอกละเนี่ย
สามดอกแล้วสิให้แม่เลย ย่างไปเบิ่งนี่มันสิมี ไปเคยเบิ่งคุณเห็นบ่
นี่ได้เลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพีย
เห็ดไข่บ่
yes
มื้อเช้านี่เพิ่นเข้ามาอยู่ดิ
ไผเข้ามา
ผู้ชาย
ข่อยเคยได้เขาบอกแล้ว
โอ้จะมาหม้องนี้นะบ่
อืมข่อยมาดู
ผู้ชายเพิ่นเพิ่น
ข่อยเคยเป็นสิบ
ผู้ชายเพิ่นมาอยู่แต่เพิ่นกลับคืน
ข่อยขอเพิ่นนี่แหละเขาตู้เมตตาเฮานี่แหละ
เนี่ยถูกคอได้เด้อซั่นน่ะ
ขออยู่ขอกินคุณอีกดอกหนึง ให้ลูกให้หลานเนี่ยอันนี้ก็
ได้กินได้กินได้
อันเมียไอ้อึงเด้อพ่อบ่าวแม่สาวพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยหลานสะใภ้
อัน
พี่เอื้อย
ผู้ชายเพิ่นมามื้อเช้านี้เพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นกลับคืน
พี่เอื้อยล่ะ เนี่ย
อืม
มาหาอยู่หากินกันไปอ้อมทิพย์อ้อมแมงสิเป็นร่มลูกหลานก็ได้ ก็ไปหารอเฮ็ดล่ะทุกยากปากหมองได้เฮ็ดจังไดได้หากินในปงในป่าล่ะปู่เอ้ยพ่อตู้เอ้ย โอ้ยพ่อตู้เฮาก็ใจดีดอกเพราะว่าแม่สาวก็ได้ ให้ลูกให้หลานเนี่ยเมื่อยหลาย มื้อเช้าก็มาสวยเพราะหยังไปวัดไปว่า ข้าแต่ไปวัดไปว่า อืม
ใต้เพิ่นขี่รถมา
ปีนี้ยังบ่หลายเพิ่งเขาย่อยออก นี่พี่น้อง เห็ดปวก ปีที่แล้วนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเห็ดปวก นี่เห็ดปวกกิก เห็ดปวกกิกดอกงามๆ โอ้ย พูดอะ ยุงก็หลายหลายพี่น้อง อีกดอกนึงพี่น้อง อืมนี่ กำลังสิตะหักเปาะไอแปะโอ้ย ปีที่แล้วปีก้อนออกเป็นนานปีนี้ที่ออกที่ละ หกเจ็ดดอกมันยังบอกหลายบุง เห็ดปวก พี่น้องดอกบางอย่าง โอ้ย อืม โอ้ขาดพี่น้อง อืมเหยียบไปนะ แตกไม่ใช่เหยียบว่ะ ไม่เห็นเพิ่นนี่แหละ อืมคือเจาะดอกเหนียวเนาะดอกไงพี่น้องเอ้ย เอาดู ดอกเนื้อ ปีกาล่าหลายตัวนี้มีมีบ่ไหนไม่อยู่ดอกเดี๋ยว ปวกเห็ดปวกกิกพี่น้อง ดอกบางไงมันสีซ้ำเห็ดปวกตาบพุ่นละ นะพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดอีกเด้อค่ะเด้อ กูด่า ดอกหนึ่ง ไปไปต่อพี่น้อง ที่มีดอกเดียว พี่น้องเอ้ยเห็ดเห็ดขันหมากหรือเห็ดกอแดงโอ้ย เดี๋ยวอีกือกินบ่ให้คนเหยียบพุ่น พี่น้องเอ้ยหมูปลาขอดอกกันพุ่นดอกหนึ่ง เห็ดกอดอกหนึ่งแรกบ่เห็นเห็นแต่เห็ดอันนั้นนี่พี่น้อง ดอกงามหลายก็เบอร์อยู่โอ้อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกหนึ่ง สองดอก โอ้คุณขึ้นยาวไปขึ้นนอกไปที่นี่ ดอกที่สามก็ตาก็ยิงหลังละพี่น้อง ดอกที่สาม อืมขึ้นยางมาเท่านึงบ่เห็นเนี่ยมันออกมา อืม เที่ยว ยางมาเท่านึงเลยดิ โอ้พี่ดอกก็
เฮ็ดหยัง
ดอกที่สี่ ดอกที่สี่
โอ้ยนี่วะ
เออหามันดีๆย่าย สี่ดอก
โอ้คือดอกงามเถอะล่ะ
พี่น้องใครเห็นละโงก ใคร
ใช่ปะ
เออ ใครเห็นละโงก คือว่าท่านบ่เชียร์กับบ่เห็นเหรอ
หาเฮ็ดอันนี้กัน สองดอกนี่
ใครนึง
อันนี้
มันเห็ดไข่เห็ดละโงกออก ไอ้สองไข่นี่หมู พี่น้อง ดอกงามงามดูค่ะ หนึ่งดอก อืมขาดหนึ่งดิ หนึ่งดอกพี่น้อง ดอกกัน ดอกหนึ่งสองดอก ดูงามหลายเลย เห็ดกอ กอนาเขียวพี่น้อง พี่ เออ ฮะ เป็นคือกันนั่นแหละนี่เด้อ ได้อยู่บ่ มากับพี่เอ๋ยคือกัน ได้อยู่ตัว อืมทานอีพออีแม่ อืมเรียกแค่ทาน บัวทานหน่อย
น้อย
อืม ยังมาหลายรอบมันไปเห็นมันดำ ทานไปสามดอก
เขาบ่
คือว่า
เขาบ่
ฝนตกเนาะ จะบ่งามแล้วฝนตก อืมเนาะ เห็นละโงกดอกงาม ดอกนึง เออเห็ดละโงก เห็ดละโงก มันก็ล้นตาเขามาให้เฮาอยู่ ต้นแค่เก็บพี่น้องได้แค่นี้แหละ พี่น้อง เห็ดทานเลือด เห็ดทานเลือด โอ้ยกลุ่ม เห็ดทานเลือดพี่น้องสวัสดีพี่น้อง สวัสดีย่ำเช้าย่ำแลงมาร่วมกันเลย นี่แหละ ดอกบอกเนี่ย เอาดอกนี้ก่อน นี่ดู อันนี้เห็ดทานเลือด อืม ห้า หกเจ็ด แปดดอกพี่น้องได้แปดดอก แปดดอก
บ่น้องบอกบัวบ่ไปที่หลัง
อืม พี่น้อง ขอบคุณคลิปนี้เด้อพี่น้อง คลิปหลายคลิปต่อกันเด้ออีลาเด้อโอ้ยดูเห็ดกอ ได้แล้วได้แล้ว พูดอะ
เก็บเห็ดงามมันก็
พูดอะมันจะดอกงาม มูแดงกันสัน
ฟุกฟุกฟุก
ตำบักตองใส่กระปูดอง พี่น้อง มันแห้งไปแล้วมันสิเด่น
หาจิแลเวลัน
นี่น้องตำบักต้อง ตำบักต้องใส่อีกระปู ไปเก็บเห็ดมาแล้วมานั่งกินตำบักต้อง พี่น้องมาเบิ่ง ตำบักต้อง ไปเก็บเห็ดมาหน้าแลหน้าดำหาลอกโคก อืม
จวดๆมันจะหยิบนะ
แม่เราก็กินยัง
แซ่บแซ่บ แซ่บเลยพี่น้อง
ฮะ ยังบ่แม่
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ฉันนุ่งแต่เสื้อกระบี่ยังไปใส่อยู่
แซ่บ เอาใส่กินนี่ แมงมันหลายๆ อืม
ถ้าเลี้ยงอ่ะผมได้กับปูแต่จะว่ากันย่างอีกนะครับ
บะหมี่อ่ะอยู่บ้าน อืม อืม อืมกินแอมด้วย กินยำแห้งกับมันโดดจะหนาลูก
ไม่กินละ จะ
เอาไป
ถ่ายรูปเลย
อืม
แซ่บ
มันน่าโขกกับเมีย ถ้าพี่เอ๋ยก็ได้
จะเสือให้เสือกักถ่ายรูปมันดิ
ถ้าเจ้าดังๆ มาเก็บเห็ด มื้อนี้ว่าไปไหน หาเลาะหน้าแดงหน้าดำ ยุ่งกัดหน้า เมื่อไรกินแต่บักตองแซ่บๆพี่น้อง
ปูก็ตัวใหญ่ น้ำกลม
พอแล้วนางค่ะ พี่แบบแบบมันห่อน
ๆมาเลย มามา
ยังยังยังบ่แรงหาโมงเดี๋ยวหกโมงยังหอน
มามา ตำตองเออ
บ่เผ็ดปานใด
ปูใส่ <laughs> ตักปูใส่ต้นคือ
ไม่แก่หั่นนะ
กินเบิด
แกแห้งเริ่มสีสนะ <laughs> เหม็นเด้อ
ตัวเบิดเจ๊เบิดตัวคือเขาเป็นหยัง เจ๊คำนึงเดี๋ยวเป็นหยัง
แม่เราแกให้
อืม
อืม อืม นี่สดให้เบิ่งพี่น้อง
ที่ไรก็ของเฮาอีก
อ่ำ <laughs>
อืม
แซ่บหลาย
นี่เขาสามแล้วก็ยังงามอยู่ก่อนเขาสามยังงาม